Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านกลางใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม โดยตั้งขึ้นครั้งแรกที่วัดบ้านกลางใหญ่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลกลางใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี บนเนื้อที่ ยี่สิบสาม ไร่ ได้วิวัฒน์พัฒนาก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง อักษรย่อประจำโรงเรียนคือ กจุด ยจุด สีประจำโรงเรียนคือสีขาว สีแดง เอกลักษณ์ประจำโรงเรียน สืบสานศิลปวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน ยิ้มไหว้ทายทัก รักความเป็นไทย คำขวัญประจำโรงเรียน ประพฤติดี วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปัจจุบันมีนายสุริยาบุญแท้ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หกสิบสอง คน โรงเรียนบ้านกลางใหญ่จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้สื่อ ไอ ซี ที ทันยุค ทันสมัย ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ ครู นักเรียน และชุมชน มีส่วนร่วมในการบริหารการจัดการศึกษา เช่น การจัดกิจกรรมระดมปัจจัย และข้าวเปลือกเพื่อการศึกษา ในการจัดหาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก และอุปกรณ์สนามเด็กเล่น นักเรียนโรงเรียนบ้านกลางใหญ่ มีคุณภาพ คุณธรรม จริยธรรม ตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร และเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข